สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเช้านี้ปรับครั้งที่หนึ่ง มีการปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ และสปอตโกนะคะ มีการปรับลดลง เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดสามสี่ศูนย์ ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ห้าแปด มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ